เดินไปหาตามกระท่อมอะไรต่างๆนานาให้ชาวบ้านเขาช่วยไม่มีใครอยู่ไปเจอกระท่อมหนึ่งมีคุณลุงอยู่ครับมันเอาไม้ตีหัวลุงตายเลยครับ วันนี้ตำรวจสภ.บรบือนะฮะตามจับกุมตัวได้แล้วครับคนร้ายชื่อนายทวิตอายุ39ปี นี่ พามาทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับคืนวันที่12มีนาคมที่ผ่านมาเมื่อวันซืนเอาท่อนไม้ยูคานะครับไปตีหัวลุงคนหนึ่งอายุ67ปีชื่อว่าลุงลานะครับตายจมกองเลือดในกระท่อมกลางไร่มันนะครับที่บ้านดงเค็งอำเภอบรบือมหาสารคามครับนายทวิตผู้ต้องหาเนี่ยสารภาพนะครับบอกว่าวันนั้นน่ะตอนเย็นน่ะวันที่12มีนาคมผมขับรถไปดูหมอลำอย่างสนุกสนานนะก็กลึบไปด้วยแบบนี้แล้วก็อยู่ในอาการเมาอย่างหนักครับก็ขับรถด้วยนี่ก็ผิดแล้วถูกไหมฮะเสียการควบคุมไปเสยคันดินนะเนินดินอะไรแบบนี้นะครับแล้วล้อเนี่ยมันไม่สามารถที่จะไปต่อได้ล้อมันลอยขึ้นมาแบบนี้นะคันดินมันอยู่ตรงใต้ท้องแบบนี้มันไปไม่ได้นะครับก็เลยลงจากรถก่อนครับไปหากระท่อมนะครับเพื่อจะมีชาวบ้านมาช่วยเหลือไปไม่เจอใครหลังแรกเนี่ยโมโหครับ ตอนนั้นทำยังไงดีหัวเสียแล้วเนี่ยระบายอารมณ์หน่อยก็แล้วกันเอาท่อนไม้เนี่ยทุบอ่างน้ำดึงสายไฟทำลายทรัพย์สินก่อนแล้วไปกระท่อมที่2ครับไปกระท่อมที่2ก็ยังไม่เจอชาวบ้านอีกโมโหอีกครับขอระบายหน่อยก็แล้วกันทุบโอ่งน้ำนะใบใหญ่ๆเนี่ยแตกนะยังไม่จบครับเดินไปอีกกระท่อมเป็นกระท่อมที่3ไปเจอลุงคนหนึ่งชื่อว่าลุงลาผู้เสียชีวิตนี่แหละก็ตะโกนถามครับตอนนั้นบอกว่ามีใครอยู่บ้างลุงแกก็ตอบนะฮะพูดเป็นภาษาอีสานว่าอะไรนะปุ้ยนะเนี่ย
แม่มึงเอ้ยมันอย่างง่ามนี่
มันแปลว่าอะไรอ่ะ
คือประมาณว่า คุณแม่คุณน่ะ <laughs> มาทำอะไรตอนนี้คือเป็นคำสบถอ่ะคือมันดึกแล้วไงคือมาทำอะไรแบบดึกดื่นขนาดนี้ เขาก็เลยไม่พอใจไง
คำอุทานใช่ไหม
ประมาณนั้น
นี่ครับนายทวิตเลยบอกว่าตอนนั้นนะฟิวขาดหัวร้อนทันทีครับถือท่อนไม้ขึ้นไปครับตลบมุ้งปั๊บหวดทันทีครับจนกระทั่งลุงแกน่ะนิ่งไปเลยก็คือตายแล้วล่ะ ระหว่างการทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับเมียของลุงแกก็คือคุณป้าเนี่ยวันนี้ก็มาดูด้วยนะครับแล้วก็ร้องไห้สะอึกสะอื้นเสียใจนะครับซึ่งผู้ต้องหารายนี้ครับคุกเข่าต่อหน้านะครับหลังจากนั้นขอขมาดูเหตุการณ์ช่วงนี้ครับ
อโหสิกรรมเพิ่นบ่ นั่งลงดีๆเอาคันได้เฮ็ดผิดอีหลีก็ขออโหสิกรรม นั่ง กราบเพิ่นขอโทษเพิ่นซะก่อนเบื้องต้นน่ะคันได้เฮ็ดละเมิดเพิ่นแล้วน่ะ เออ
มันก็สิยกให้บ่ทันได้ดอกอะนะ
เจ้าสิเว้าหยังกับเพิ่นบ่เอานี่เว้ากับเมียเพิ่นเนี่ยเว้า ดูเว้าดูอยากเว้าหยัง
วันนี้สั่งเมาแล้วนะครับนายทวิตนะช่วงทำแผนก็สำนึกในสิ่งที่ตัวเองกระทำลงไปเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่เมื่อทำแผนประกอบคำรับสารภาพเสร็จแจ้ง3ข้อกล่าวหานะครับไม่ว่าจะเป็นทำให้เสียทรัพย์บุกรุกเคหสถานและข้อหาหนักคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาครับ
ข่าวช่อง8 ครบเครื่องเคียงข้าง